สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับช่องยายไทยไทยพี่น้อง วันนี้ยายก็ จะมาทำ ตำพริกแกงกินเองนะพี่น้องเอ้ย วันนี้อยากกินแกง อะไร แกงเทโพ เนาะทีนี้ยายก็ต้องตำพริกแกงเอง เราก็ต้องมี พริกแล้วก็ตะไคร้ โอ้ย ตำพริกแกงเองตะไคร้ข่า กระเทียม ตอนนี้4 โมงแล้วพี่น้องเราตำได้ ใส่เกลือนิดนึง พริกแกง กินคนเดียวก็ตำนิดเดียวพี่น้อง อยากกินเราก็ต้องตำเอาเองเพราะว่าบางทีเราไม่ได้เข้าร้านไทยอะไรประมาณนี้พี่น้อง ร้านไทยมันอยู่ไกล ถ้าเราไม่ได้ไป เราก็ไม่ได้กิน ถ้าเราไม่ตามกินเอง เนาะ พริกแกงเผ็ดยายไทยไทย ใส่หัวหอม ใส่หอมแดงเข้าไปหน่อย ตะไคร้ข่าพริกเกลือ กระเทียมหอมแดง กะว่าเผ็ดนะเนี่ย ตำพริกแกงไว้พี่น้อง นี่ก็ได้หลายโคกอยู่นะหลายหม้ออยู่นะ ได้ประมาณ2 หม้อพี่น้อง ตำทีก็ กระเป๋อ ต้องเยอะ เดียวพอ หน้านี้เนาะเปิดกะปิมาทีหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวแมงวันก็ เขาก็จะต้องมาหา ทำแป๊บเดียวพี่น้องใช้เวลาไม่นานยายไทยๆอ่ะ มาตามกินสดๆที่เหลือเราก็ไว้ถ้ามันเยอะเราก็ได้อีก2 ครั้ง ตำง่ายๆ ทีนี้ถ้าเรากลัวไม่เผ็ดพี่น้องเราก็เพิ่มพริกเข้าไปอีก เดี๋ยวเราก็คั่วใหม่ ก็ใช้พริกที่เราคั่วแล้วล่ะพี่น้องมันก็ตำง่ายๆเพิ่มอีก แดงๆ เราก็จะได้น้ำพริกแกงที่อร่อย ด้วยฝีมือยายไทยๆเองพี่น้อง เราก็จะได้น้ำพริกแกง เผ็ด จะได้พริกแกงง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากพี่น้องอาหารมื้อเย็นเราพร้อม อยู่ที่นี่มันก็อย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นบ้านเราเนาะ ออกไปตลาดแป๊บเดียว ที่นี่ไปพี่น้องเราก็ต้องเสียค่าตั๋ว ไปกลับถ้าตีเป็นเงินไทยก็แหละเยอะอยู่นะ เราก็จะได้น้ำพริก หอม พี่น้อง ทำกินเองกับยายไทยๆเด้อพี่น้อง เราก็เอาให้ละเอียด เราก็จะได้น้ำพริกแกงประมาณนี้พี่น้อง โอเคนะคะพี่น้อง นี่คือวิถีชีวิตยายไทยๆพี่น้อง อยู่ที่นี่อะไรก็ต้องทำกินเองเด้อพี่น้องจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายด้วยเด้อขอบพระคุณค่ะ อย่าทิ้งยายไทยๆเด้อพี่น้องเด้อ